พาเบิ่งรถสีเขาพี่น้อง โอ้หายากเลยคู่มือเนี่ย
ค่าน้ำมัน
หาเบิ่งยากครับหาเบิ่งยาก คือเดี๋ยวจะเข้าไปเล็กหน่อยหมดแล้ว คันสีเขาว่าสั้นหยุดโรงเรียนรวดขาดเรียนรวด หาเบิ่งยากครับสมัย สมัยตะกี้ครับ การสีขาวแนวนี้มันต้องหาคนหลายครับ หาซอยกันครับบริจาค เฟื่อง เลย เด็กสอบอะไรเนี่ยท่าน โอ้ เป็นตะเบิดอยู่บ่หกหลอดเนี่ย ตาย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  ผมมีมือป้อนครับผม เพราะว่ามือป้อนก็ต้องใส่ฝีมือแล้วว่าสั่นแขนนักอัก เขาว่าซองกองครับ แถวบ้านผม หาเบิ่งบ่ได้เลยครับบ่ค่อยมีแล้ว อู้เขาครับผม ได้หลายครับ มือป้อนมือตรงครับผม ถือข้างล่มพอดี เอาเมื่อเบิดบ่นี่ กินเบิดบ่ปีหนึ่งนี่ ทีมงานครับผม วิถีชาวบ้านครับผม ของแท้เลยนี่ แบบดั้งเดิมเลย แต่กะก่อนรุ่นเอาขี้ควายทาลานฟาดเข่าอยู่ครับผม พัฒนามาเป็นรถสีแบบนี้นะ ก่อนที่สิมาเป็นรถเกี่ยวซุมื้อนี้ จากรถเกี่ยวทุกมื้อนี่ อนาคตกะสิเป็นแนวใดบุบาด มันสิล้ำหน้าไปอีกวะ คลิปนี้ก็พาพี่น้องมาเบิ่งส่ำนี้ครับผม ฝากไว้ส่ำนี้ก่อนนะครับผม ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยครับผม